ขอบคุณค่ะ ถ่ายรูปกันค่ะ ถ่ายภาพแป๊บนึงนะคะขอบคุณคุณป้าต้อยนะคะ เมื่อคุณคุณป้าต้อยติดธุระก็เลยต้องรีบลัดคิวให้นะคะ เรียบร้อยไหมคะ ค่ะขอเสียงปรบมือให้คุณป้าต้อยค่ะ ขอบคุณนะคะ รักไบรท์รักเนสไปนานๆ forever นะคะ ตอนนี้เนี่ยนะคะก็ถึงคิวตอนนี้เนี่ยนะคะขอกราบเรียนเชิญเจ้าหน้าที่ของมูลนิธินะคะแล้วก็ขอเชิญตัวแทนจากบ้าน บี เอ็น นะคะคือคุณป้านีนะคะแล้วก็คุณป้าต้อยนะคะ แล้วก็น้องไบรท์น้องเนสครูก้องด้วยนะคะซึ่งวันนี้เนี่ยเรารวบเงินสำหรับการทำบุญนะคะสำหรับบ้าน บี เอ็น ของเรานะคะ ทางด้านหน้านะคะหันหน้าไปทางด้านด้านผู้ชม ค่ะ ห้าร้อยบาทแล้วก็เงินทำบุญจากคุณป้านีอีกหนึ่งส่วนด้วยนะคะ
มีศูนย์ทำไมอ่ะ ให้ห้าบาทได้ไหม ให้ห้าสิบห้าบาทห้าสิบห้าบาท
โอเคค่ะ เดี๋ยวทางมูลนิธิยังอยู่นะคะขอเชิญคุณคุณป้าแหม่มด้วยนะคะคุณป้าแหม่มก็มีเงินให้สำหรับ ทางมูลนิธิด้วยเหมือนกันนะคะเป็นการส่วนตัวเพราะว่าเป็นการฉลองครบรอบวันเกิดของป้าต้อยของ ของป้าแหม่มด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะขอบคุณเจ้าหน้าที่มูลนิธิแล้วก็ขอบคุณป้าต้อยป้า
ก็มีกันอยู่เท่านี้อ้อขาดมีอ้ออีกคนนึงเนาะมีสุดสวยติดภารกิจ